พี่พจน์ อานนท์โพสต์ลารายการทัวร์มาลงนะคะ โดยเขียนข้อความผ่าน Facebook ของตัวเองนะคะว่า bye bye ทัวร์มาลง อยากบอกว่าคิดถึงแฟนรายการทุกคนนะ คุยกันได้ใน IG Facebook นะ บอกรักคิดถึงได้ในนี้เลย รักรักรัก ซึ่งการโพสต์ครั้งนี้ของพี่พจน์นะคะทำให้คนตีความกันไปว่าพี่พจน์โดนถอดออกจากรายการ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่พจน์ได้พูดถึงเพลงคิดถึงลุงตู่นะคะ แล้วก็ได้พูดถึงว่าตัวพี่พจน์เองเนี่ยจะไม่ขอลงทะเบียนรับเงินดิจิตอลนะคะ และในวันนี้ค่ะพี่พจน์นะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความนะคะ ถึงเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ จากที่พี่พจน์โพสต์ไปนะคะ เมื่อวานนะคะ บอกว่ารบกวนบอกต่อต่อกันด้วยนะครับ เพราะหลายคนคิดว่าออกเพราะเรื่องการเมืองต้องกราบขอโทษทางโมโนด้วย ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดนะครับ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงกันจบนะ นอกจากข้อความแล้วนะคะ พี่พจน์ก็ยังมีคลิปสั้นๆนะคะ ที่อธิบายถึงเรื่องนี้นะคะ พี่พจน์บอกว่าที่ออกเนี่ยย้ำเลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง แล้วก็เป็นเพราะว่ารายการเนี่ยเขาต้องการจะปรับเปลี่ยนอยู่แล้ว รายการให้สนุกขึ้นแล้วก็พี่พจน์ก็บอกว่ามันก็เป็นธรรมเนียมของพี่พจน์เวลาที่พี่พจน์จะลารายการที่ทำเนี่ยพี่พจน์ก็จะโพสต์อย่างเงี้ยบ๊ายบายรายการนู้นรายการนี้ที่แกเคยทำอะนะแกก็บอกว่าแกก็เป็นธรรมเนียมของแกเป็นเรื่องปกตินะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองอะไรเลย ไม่ได้แบบผิดแปลกอะไรตรงไหนนะจากที่เคยทำมาอะไรเงี้ยแล้วแกก็บอกว่าต้องขอโทษทางโมโนนะที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดเกิดขึ้น แล้วก็พี่พจน์เองเนี่ยก็ยังทำหนังให้โมโนอยู่อีก 2 เรื่องนะ ก็คือวัยเป้ง2กับโคกระโหลกนะพี่พจน์ยังทำงานกับโมโนอยู่นะจ๊ะ